ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล เธอชื่ออะไร คือทำหน้าหมางง เธอชื่ออะไร หมาตัวนี้ชื่ออะไรลูก หมาตัวนี้ชื่อหนมชั้นครับ หนมชั้นเป็นเฟรนช์บูลด็อก ยังเด็กอยู่ เฟรนช์บูลด็อกตัวนี้มาอาบน้ำ full course ใช่ไหม full course พี่ปูทำอะไรให้บ้าง ตัดเล็บตะไบเล็บเกลี้ยงเกลา ไอเด็กนี่มันชอบงับมือพี่ปูอะ ตอนล้างหน้าให้ก็งับมือ ตอนจับขาสองข้างขึ้นมาแบบเนี้ย ก็ไล่งับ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  ทำไมต้องทำแบบนั้น ไหนมาคุยกันซิ ทำไมต้องทำแบบนั้นนะลูกหืม ทำแบบนั้นทำไม หนมชั้นเป็นหมาที่ ชอบกินขี้หูตัวเอง <laughs> ไม่แปลกนะลูก อันนี้ไม่แปลกหมาหลายตัวก็เป็น เวลาที่เช็ด ไหนดูหูก่อน ดูหูความสะอาด อวดความสะอาดสิ อาบน้ำ full course เนี่ย เราเช็ดหูเนาะ พี่ปูก็จะเช็ดหู เอาขี้หูดำๆออกมา แล้วพอวางสำลีดิ ดูตา ดูตา มานี่สิ พอวางสำลีที่เช็ดลงอ่ะ หนุ่มชั้นก็จะไปดมดู นี่อะไรวะ กินได้หรือเปล่าวะ แล้วก็พยายามจะกินสำลีที่เช็ดขี้หูตัวเองว่ะ <laughs> เธออดอยากเหรอ หรอ แม่เธอไม่ให้เธอกินข้าวเหรอ ก่อนมาอาบน้ำอ่ะฮะ เธอต้องมากินขี้หูตัวเองอ่ะฮะ ดูทำตาปริบๆ มาหลายตัวก็เป็นแบบนี้ลูก ไม่ต้องเขินอาย ดูทำ นี่เป็นอะไรอ่ะ เคลิ้มหรืออะไร หรือยังไง หรือกระพริบตาชิงชังใส่ หรือยังไง ฮะ ไหนบอกกันมาสิ ไหนบอกมาสิ รู้สึกอะไร <laughs> อ๋อ พี่ปูนวดอุ้งเท้าหมาให้ใช่ป่ะ เลยเคลิ้มใช่ป่ะ เคลิ้มค่ะพี่ปู ดูเนี่ย ดูหน้า หน้าย่นย่น กำใหญ่ๆ หูแบบนี้ หูเป็นค้างคาวน่ะ เคลิ้มเห็นไหม นี่มันจะมี มัน มันเป็นกระบวนการปรนนิบัติพัดวีก่อนเจ้าของมารับกลับนะคะ ระหว่างรอเราก็จะนวดอุ้งตีนหมาให้ คราวนี้ทำไมไม่งับมือล่ะ ฮะ ตอนอาบน้ำนี่พอล้างหน้าให้ก็ไล่งับมืออะ ทำไมตอนนี้ไม่งับล่ะ เคลิ้ม มีความพยายามฝืนอยู่ เอาสิ เอาสิ มา เอาสิ ใครแพ้ มาดูซิว่าใครจะแพ้ หลับ หลับ หลับทั้งยืนจะเป็นแบบนี้ พยายามฝืนจะไม่หลับอยู่ เคลิ้มมาดิ นวดอุ้งเท้าให้ ง่วงก็นอนไหมลูก โอ้ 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 พยายามฝืน โอเค งั้นพี่ปูจะให้ไปนอนนะ นอนคอยแม่ในกรงนะ นะ นะ โอ้ย ไป ไปนอน <laughs> ไอเด็กนี่